ปี 64 คือช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีเพื่อนๆเราหลายคนถูกดำเนินคดี แล้วก็ถูกจับกุมคุมขังไว้ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะก็คือที่เรือนจำธัญบุรี
อืม
ซึ่งตัวเกดเองเนี่ย ก็จัดกิจกรรมเป็นคาร์ม็อบค่ะคือที่จริงต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนจัด แต่ว่าก็คือไปร่วมงานกับเขา แล้วก็เห็นโอกาสก็เลยขึ้นเวทีเนี่ยปราศัย
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนที่ตัดสินใจขึ้นปราศัยค่ะ แล้วก็พูดประเด็นเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเกดพูดอยู่2เรื่อง ก็คือพูดถึงเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ที่ผ่านมาในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
แล้วเราก็มองว่าไอ้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันมีปัญหานะ เพราะมันเป็นกฎหมายที่มันไปเพิ่มพระราชอำนาจ แล้วมันไปกระทบกับสถานะขององค์พระมหากษัตริย์ซึ่งแน่นอนว่า
อืม
เราเองในฐานะของคนไทยคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้อยากเห็นภาพเหล่านั้นที่มันจะเกิดขึ้นในสังคมไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยการอภิปรายของเกตในวันที่ 11 กันยายนปี 64 ที่หน้าศาลจังหวัดธัญบุรีเนี่ยก็จะเป็นการเน้นย้ำว่าในเรื่องนี้ แล้วก็เป็นการพูดถึง ก็คือว่าพูดกันตามตรงก็คือเราวิพากษ์วิจารณ์ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละที่ทำไมถึงไปออกกฎหมายแบบนี้ที่มันกำลังจะกระทบกับสถานะ แล้วก็ความศรัทธานะคะ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คือถูกดำเนินคดี ทีนี้เนี่ยในช่วงที่มีการสืบพยานนะคะ เกดเองเนี่ยก็พยายามไปนั่งฟัง แล้วก็ฟังการสืบพยานฝั่งโจทก์แทบจะทุกนัดนะคะ แล้วก็สิ่งที่เห็นเรื่องหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าหงุดหงิดมากๆ แล้วก็จำได้ว่าในระหว่างที่ไปนั่งฟังสืบพยานเนี่ยก็ทนไม่ไหวจนมีปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเช่นเดียวกัน หลายคนในที่นี้อาจจะหลายคนที่เป็นจำเลยมาด้วยกันเนี่ยอาจจะรู้สึกหงุดหงิดมากๆ เรื่องหนึ่งก็คือว่า เราเองเนี่ยตอนที่เราตัดสินใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ค่อนข้างมั่นใจในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตัดสินใจที่จะดำเนินคดีกับเรา กิ๊ก็คาดหวังอย่างมากว่าไอตอนสืบพยานเนี่ยคุณจะช่วยชี้แจงหรือช่วยบอกข้อเท็จจริงมาว่าไอการกระทำอะไรบ้าง หรือคำพูดไหนที่คุณบอกว่ามันจะเสื่อมเสีย หรือถ้าเสื่อมเสียเนี่ยเสื่อมเสียอย่างไร มีรายละเอียดยังไงบ้าง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าคนที่มาสืบพยานก็คือจะใช้คำตอบบอกว่าผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ครับ
อ้าว
มันมีบางคำตอบที่ทำให้เกดรู้สึกแบบเกดโกรธมากจนเกดทนไม่ไหวแล้วก็ลุกขึ้นมาปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนผู้พิพากษาต้องบอกให้ใจเย็นนะคะก็คือเขาบอกว่า คำที่เราเรียกว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยถือว่าเป็นคำหมิ่นประมาท
อืม
ทุกท่านลองคิดภาพ <laughs> มันจะเป็นคำหมิ่นประมาทได้ยังไงบอกว่าเนี่ยคำนี้คือคำที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่เคารพนะซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่นะเพราะเราก็เรียก
อา
ชื่อแล้วก็ยศของพระองค์เนี่ยคือถูกต้องตามหลักทุกสิ่งอย่างคือที่เราเรียกในภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเราก็ใช้
อืมอืมอืม
King วชิราวุธถูกต้องไหมคะหรือว่าถ้าเป็น
อาใช่ๆอา
Queen Elizabeth ก็ Queen Elizabeth แล้วฉันใช้กษัตริย์วชิราลงกรณ์มันไม่ถูกต้องยังไง มันกลายเป็นการเสื่อมเสียยังไงบ้างอันเนี้ย
อันนี้คือที่ในชั้นศาลที่เขาเบิกความมา
ใช่ที่เขาเบิกความอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในตอนชั้นเบิกความเนี่ยสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามจะใช้ในการต่อสู้คดีกับเราเนี่ยมันอ่อนมากๆ
อืมอืม
แล้วมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าคดี112หลายคดี มันไม่ได้ไปดูเรื่องของข้อเท็จจริงหรือคำที่พูดเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันไปดูในเรื่องของแนวนโยบายทางการเมืองมากกว่าถึงบอกว่าคดี112มันคือคดีเชิงนโยบายนะคะหรืออย่างประเด็นที่เกดพูดเนี่ยหลายประเด็นเนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายใช่ไหมคะอย่าง
อืม อืม
กฎหมายเรื่องของว่าด้วยการจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซึ่งในกฎหมายเนี่ยเขาจะเขียนไว้ชัดใช่ไหมคะว่าโอเคทรัพย์สินที่มันเกิดขึ้นของพระมหากษัตริย์เนี่ยหลังจากที่ผ่านออกมาในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะแล้วก็ตัวพระมหากษัตริย์เนี่ยสามารถลงทุนอะไรยังไงได้บ้างกิ๊ก็พูดไปตามนั้นค่ะแต่ว่าเปลี่ยนจากภาษากฎหมายที่เราเห็นในพระราชบัญญัติต่างๆเนี่ยให้มันเป็นภาษาชาวบ้านให้มันเป็นภาษาคนที่เขาสื่อสารกัน
อืม จะได้เข้าใจง่าย
แต่ว่าข้อเท็จจริงหรือว่านัยยะทางกฎหมายเนี่ยมันก็คืออันเดียวกันแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามันผิดผิดก็คือผิด
อืม ผิดเพราะว่าคุณใช้คำพูดแบบนั้น
เกดจำไม่ได้แบบละเอียดนะคะแต่ว่าหลายคำเนี่ยก็คือก็พูดถึงเรื่องของการลงทุนอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของการที่โอเคกฎหมายฉบับนี้เนี่ยออกมาแล้วก็ไปเพิ่มช่องให้มันมีการลงทุนได้แล้วมันอาจจะไปเสื่อมเสียค่ะมันมีการฟ้องร้องดำเนินคดีต่อการลงทุนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนว่าก็จะผิดขัดกับรัฐธรรมนูญอีกด้วยซ้ำซึ่งมันก็เป็นไปตามกฎหมายตอนที่เกดคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่เกดขึ้นเบิกความเป็นพยานด้วยตัวเองนะคะในนัดสุดท้ายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกดจำได้ว่าเกดเนี่ยเอาเกดนั่งท่องกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยประมาณเกือบ5ฉบับเลยด้วยซ้ำอะค่ะ
อ่าฮะ อืม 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 อืม
รวมรัฐธรรมนูญอีก1ฉบับนะคะก็เป็นพยายามนั่งท่องนั่งรีวิวว่าแบบไอ้สิ่งที่ฉันพูดเนี่ยมันก็ตรงข้อเท็จจริงมันก็ตรงกับตามกฎหมายทุกอย่างแล้วตอนที่สืบพยานเนี่ยฉันก็ยก
อืมอืม
ไอ้กฎหมายหรือมาตรานั้นๆเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูให้ผู้พิพากษาดูใช่ไหมคะ
คือกฎหมายเขาบอกว่าสามารถทำได
ใช่ว่าโอ้เคมาตราที่ฉัน พูดถึงเนี่ยมันคือมาตราไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือแน่นอนอย่างที่แกบอกว่าคดี112เนี่ย
อ่า
ในช่วงที่ผ่านมามันถูกทำให้เป็นคดีทางการเมืองมาโดยตลอดแต่ว่าในช่วงที่มีการสืบพยานคดีนี้เนี่ยที่ศาลจังหวัดธัญบุรีอันนี้ต้องขอชื่นชมผู้พิพากษา เพราะว่าในคดีของเกศค่ะเกศคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผู้พิพากษาที่นั่งเป็นองค์บัลลังก์เป็นหัวหน้า องค์คณะเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยท่านมีความพยายามที่จะฟัง ตัวผู้พิพากษาเนี่ยมีความพยายามที่จะฟังข้อเท็จจริงแล้วก็ ใจเย็นมากๆในการฟังข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่าเกดมีโอกาส ไปสังเกตการคดีมาตรา112หลายคดีแม้กระทั่งการที่จะให้จำเลยเนี่ยขึ้นพูดใช่ไหมคะแล้วพูดรายละเอียดที่มันเกี่ยวข้องกับคดีของตัวเองเนี่ยผู้พิพากษาบางท่านยังปิดไมค์อะยังสั่งไม่ให้พูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในคดีของเกดเนี่ยเกดคิดว่าเราเองเนี่ยพยายามที่จะ
อืมอืม ใช่ อืม
พยายามที่จะพูดพยายามที่จะสู้โดยเฉพาะในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยอย่างเต็มที่ที่สุด
อืม อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าผลคำพิพากษาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 27 พฤษภาคมตอน
อืม
9 โมงเช้าที่ศาลธัญบุรีเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเกดไม่เสียใจเลยสักนิดหนึ่งต้องบอกว่าตอนที่ตัดสินใจขึ้นปราศัยอะค่ะ เกดทำใจไว้อยู่แล้วว่าจะถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา112แน่ๆดังนั้นแล้วถามว่ารู้สึกกลัวไหมกับคำพิพากษาที่จะเกิดขึ้นนะคะสุดท้ายศาลลงว่าติดคุกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
บอกเลยว่าไม่รู้สึกกลัวนะแต่ว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันคงเป็นความรู้สึกผิดหวังหรือความรู้สึก หมดศรัทธากับกระบวนการยุติธรรมอีกรอบแค่นั้นอย่างที่เกดบอกว่าเพราะเนี้ยมันคือต้นทุนทางสังคมที่มันใหญ่ที่สุดแล้วที่เรากำลังสูญเสียแล้วเราเองเนี่ยไม่ได้อยากส่งต่อสังคมแบบนี้ให้กับลูกให้กับหลานเราในอนาคตแค่นั้นเองจริงๆแล้วถามว่ากังวลเรื่องของการถูกดำเนินคดีแล้วต้องติดคุกไหมอะไรเงี้ยต้องพูดตามตรงว่าไม่ได้กังวลขนาดนั้นนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยตอนที่ตัดสินใจว่าจะลุกขึ้นมาเคลื่อนไหว
อืมอืม
ประเด็นเรื่องของการปฏิรูปพระมหากษัตริย์เนี่ยเกดทำใจไว้อยู่แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอะไร
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าสิ่งที่คาดหวังเนี่ยตามมาด้วยก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยกระบวนการยุติธรรมจะเป็นที่พึ่งให้เราได้นะจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ว่ามันไม่ควรจะมีใครคนใดคนหนึ่ง ในสังคมไทยเนี่ยไม่ควรมีใครบนโลกนี้เลยด้วยซ้ำที่ถูกดำเนินคดีถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเพียงเพราะความคิดที่มันแตกต่าง
อืมอืม
หรือเพียงเพราะการแสดงออกเท่านั้นมันไม่ควรจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ย ก็คาดหวังคือต้องบอกว่าไม่ได้คาดหวังกับคำพิพากษาเท่ากับการคาดหวังจรรยาบรรณหรือว่าการคาดหวังความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ทีนี้ถามว่าเตรียมตัวยังไงในวันที่จะมีคำพิพากษาเกิดขึ้น27 นี้พฤษภานี้นะคะต้องบอกว่า
27
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษนะคะ
อ่าแล้วในฐานะ
จะทำงาน
ที่คุณเป็นสสด้วยไงคุณแบบมีการเตรียมตัวมีการคุยกับพรรคไหมเผื่อว่า
จริงๆต้องบอกว่าอย่างเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องคดีทางการคดีของสสเนี่ยมีการคุยกับพรรคอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการคุยกับ
อืม
ตัวทนายความที่รับผิดชอบคดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างตัวของเกดเนี่ย เกดเตรียมมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือไม่ได้เตรียมอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นก็คือแค่เตรียมว่าในช่วงหากคำพิพากษามาเนี่ยเป็นติดคุกเนี่ย
ค่ะ
จะมีใครบ้างที่อยู่ในรายชื่อของการเข้าไปเยี่ยมใช่ไหมคะหรือว่าจะคุยจะสื่อสารกับครอบครัวยังไงบ้างเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะแล้วก็
อืม
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าพอเป็นผู้แทนราษฎรสิ่งที่มันจะเป็นข้อกังวลมากๆก็คือว่าณวันนี้เนี่ยผู้แทนราษฎรค่ะสมมติว่า วันที่ 27 พฤษภาคมเนี่ยจะมีคำพิพากษาแล้วศาลชั้นต้นเนี่ยสมมติว่าโอเคศาลลงโทษว่าจำคุกใช่ไหมคะแล้วก็ต้องไปรอประกันตัวทีนี้เนี่ยถ้าศาลชั้นต้นโยนไปให้ศาลอุทธรณ์ในการฟันว่าจะให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างการต่อสู้คดีชั้นอุทธรณ์หรือไม่เกณฑ์จะหลุดออกจากการเป็นสสทันทีคือสสประเทศไทยเนี่ยติดคุก1วันนะคะอยู่ข้างในเรือนจำแค่เพียง1วันคุณก็หลุดสถานะของการเป็นผู้แทนราษฎรโดยทันทีอันนี้คือสิ่งที่กังวลนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม หลุดเลย อืม
เกดมาด้วยคะแนนเสียงของประชาชนในพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
อืมอืม
43,000 กว่าคะแนนซึ่งมันคือความไว้วางใจที่เขามอบให้เราถูกไหมคะแต่มันไม่ควรจะมีแบบผู้แทนราษฎรที่แบบสามารถหลุดออกจากความเป็นสสได้ง่ายดายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่ากังวลไหมไม่ได้กังวลขนาดนั้นแล้วก็คิดว่าต่อให้ผลเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่พรรคก้าวไกลเราไม่ยอมแพ้ในพื้นที่นี้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ยังมีพรรคก้าวไกลที่พร้อมที่จะดูแลแล้วตัวเกดเองเนี่ยก็พร้อมที่จะดูแลพื้นที่ต่ออย่างแน่นอนนะอันนี้คือ
หลุดออก อืมอืม อืม
ไม่ได้กังวลในเรื่องนั้นนะคะแล้วก็
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของการเตรียมตัวของตัวเองเนี่ยต้องบอกว่า อาจจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเป็นช่วงปิดสมัยประชุมนะคะแล้วก็ถึงแม้จะปิดสมัยประชุมเนี่ยแต่ว่างานในพื้นที่ก็จะ
ค่ะ
เยอะเหมือนเดิมก็จะใช้เวลาในช่วงนี้ค่ะจนกว่าจะถึง
อืม
27 พฤษภาเนี่ยทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎรที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ รับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องหรือว่าการแก้ไขปัญหาของพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการพยายามผลักดันในเชิงนโยบายที่เกดสนใจอย่างตอนที่ตัดสินใจมาลงผู้แทนราษฎรเนี่ยคือตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ตัวเองเรียกร้องมาโดยตลอดเกือบ10 ปีว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิในการชุมนุมสิทธิในการแสดงออกใช่ไหมคะหรือว่าการปฏิรูปเรือนจำหรือว่าสิทธิของ ประชาชนในด้านต่างๆอะไรเงี้ยก็คิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็จะพยายามผลักดันให้เต็มที่ที่สุดในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่จะมีคำพิพากษา
ขอแทรกถามคุณลูกเกดอีกนิดนึงค่ะแบบ เราก็จะมีแคมเปญการผลักดันพรบนิรโทษกรรมที่เกิดขึ้นก็คือทุกมาตรารวมไปถึงมาตรา112ด้วยแต่เมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วอะค่ะแบบเห็นมานะคะ